ในตานี้ทีมผมได้เกิดปัญหาอย่างหนักเกมตามแต่ต้นเกมแต่อยู่ๆ carry ก็ได้พิมพ์มาบอกผมว่าพี่ครับผม เอฟ ซี พี่นะครับจะได้ออกคลิปไหมครับผมได้ตัดสินใจอัดคลิปในครั้งนี้ครับเรื่องราวจะเป็นยังไงผมจะสามารถพา carry คนนี้รอดพ้นจากวิกฤตเกมตามครั้งนี้ได้หรือเปล่าไปดูในคลิปกันเลยครับผม
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไป
ครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือจริงๆอ่ะตอนนี้ไม่ได้ตั้งใจจะอัดนะครับโอ้ยอย่าโดดว่าวะ ไม่ได้ตั้งใจจะอัดนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าไปเจอ เอฟ ซี นะครับแล้วก็เขาบอกว่าจะได้อัดคลิปไหมแล้วผมเห็นว่าเกมนี้มันเกมตามแล้วรู้สึกว่าเราพลาดต้นเกมอย่างเงี้ยน่าจะแก้ได้อยู่นะอุ้ยลามก่อนอู้ แม่งรับไม่ได้หงุดหงิด <laughs> ผมคิดว่าน่าจะแก้ได้อยู่ก็เลยกดอัดคลิปนี้มานะครับดูซิว่าผมจะแก้ยังไงนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ โอ้แต่ว่าเกมเราตามมากๆนะครับเริ่มแรกเนี่ยผมก็ต้องทำให้ตังตัวเองอ่ะฉีกนะ เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เล่นลิกเตอร์ได้ปะวะเล่นลิกเตอร์ได้ปะวะเล่นลิกเตอร์ได้ปะวะ อืมไม่ทัน ผมว่าตอนนี้ผมจะต้องไปย้ำ off นะเพราะว่าผมเห็นว่าชาลอตเนี่ยโคตรแหลมนะเหมือนเขากดเวเลสได้นะเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่มันมางัดผิดตัวนะบอกเลยนะมันมีประเด็นนะแล้วผมไม่กลัวนะแล้วเพื่อนผมมานะ อืมมูลาดถ้ายังอยู่นะระวังตายนะจูชาลอตเนี่ยมันน่าโดดปะไปจ้วงมันสักทีครับบอกเลยขอพี่จ้วงสักทีได้โอ้ยจะโดดว่าว โอ้ยโดดว่าวจบแล้วมันไม่เจ็บเลย เอาดาร์ประชดชีวิตแม่ง ตีตีเข้าไป ตีดูซิว่าผมจะพลิกเกมยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องย้ำ off นะจริงๆอ่ะถ้าเกมไม่ตามผมจะย้ำเลนแวนนะเพราะว่าเซเว่นเป็นตัวต้นเกมแวนก็ตัวต้นเกมนะครับเราระเบิดต้นเกมเนี่ยเล่นง่ายดีนะอ้าวไอ้นี่มันกระตุกหนวดเสืออีกแล้วยังไงลิกเตอร์ โดดใส่ลูเมียได้ปะวะ ไม่น่าได้แม่งอืมมูลาเช็คอีก เนาะ ก็เลยต้องย้ำเวเลสแทนนะครับเพราะว่าเราจะได้ปั๊มคิวชาร์ลอตผมเห็นว่าชาร์ลอตตอนนี้ห้าวมากนะครับ ส่วนพี่แวนเนี่ยน่าจะเขาเป็นฮีโร่ต้นเกมเขาไม่น่าแพ้เอลซูหนักขนาดนั้นนะโอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะโอเคได้บุแล้วเดี๋ยวเราต้องลงไปย้ำ off นะครับเวเลสเราโดนอีกแล้วปะ โอ้ไม่นะเวเลสคุงฉันมาแล้วใครทำเพื่อนฉันมาแล้วหมูป่าบุกทะลวงหมูป่าบุกทะลวงหมูป่าบุกทะลวงไปไหน ตายโดนกู ฮ่าฮ่าจะหนีรอดจากหมูป่าตัวนี้มันยากนะให้ผมว่าชาลอตมันอยากได้ creep เว้ยมันต้องมาเพราะว่าเลือดมันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ผมว่าเราสีดูหุ้มมันตรงนี้ครับมันต้องไม่รู้เว้ย ดักครับดักครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ตามผมมาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สีดูหุ้มรอจังหวะดีๆเรียบร้อยอย่างนี้ชาลอตรอดยากนะครับเฮ้ยเฮ้ยมันดูดเลือดสวนยังไงวะยังไงท่าสองเออเฮ้ยเฮ้ยแก๊กเพื่อนแก๊กเพื่อน love ดึงโดนพี่เอาน้องดึงโดนพี่เอาแค่นั้นดึงโดนพี่เอาขอแค่น้องดึงมาขอแค่น้องดึงเหมือนรู้ใจเฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยมาดิเออโอ้โหมูลาดได้แต่ยืนมองนะเพื่อนบอกเลยได้มังกรแล้วตอนนี้เกมเราเริ่มกลับมาแล้วนะบอกเลย ผมจะพยายามเล่นกับเวเลสเยอะๆนะเพราะว่าแวนเขายืนได้ด้วยตัวเองแล้วตอนนี้ผมว่า เนี่ยการที่เราไปย้ำเลน off นะครับมันทำให้ off แบบเล่นง่ายขึ้นแล้วก็แบบ แวนก็ยืน chill เพราะว่าแบบเขาต้องแบ่งคนมาอย่างนี้ชาลอตรอดยากครับบอกเลย อย่างนี้โอ้ยมันรอดแบบแม่งเอ้ยช่างมันเถอะเอแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมทำ TikTok ด้วยนะครับชื่อว่า TikTok YT หมายได้ไปชี้นะครับก็ search ว่า YT หมายได้ไปชี้ก็เจอแล้วนะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าผมจะไลฟ์สดใน TikTok หรือว่าไลฟ์สดใน YouTube นะในภายภาคหน้าฝากกดติดตามมันด้วยนะครับผมโอเคได้ red buff แล้วอย่างนี้ผมจะรอเอา tower บนนะน่าจะได้อยู่ ตีไปตีไปจะแตกปะวะหรือว่ามันจะมากันก่อน โอ้มันมากันผมไม่อยากฝืนตีอ่ะเดี๋ยวมันโดน slow อิลูเมียแล้วแบบชาลอตมันตามผมได้เดี๋ยวผมจะตุยเอา โอเค เอา blue เสร็จเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนเวเลสกับฟันยางไว้ก่อนฉันมาแล้ว หมูป่าบุกทะลวงหมูป่าบุกทะลวงหมูป่าบุกทะลวงมาจิ้มตัวแตกนี้ โอ้โหไอชาลอตเจอ ฤทธิ์เดชการจิ้ม อย่างนี้ต้องเอา dark บอกเลยว่าต้อง dark เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ เรียกเพื่อนมารวมเร็วๆน่าจะได้ dark นะผมว่าเขาเขาจะมากันปะวะแต่ว่าเราต้องเราต้องเอา dark อะครึ่งหลอดแล้วอะ ผมตีมา เฮ้ยเฮ้ยมันมันดึงโดนวะโอ้ยมูหลานกับร่างทรายก่อนแล้วเมื่อกี้แบบจริงๆแก๊กมันดูสวยมากเว้ยแต่ว่าแบบเขาโดน ulti เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเออได้ dark เว้ย แหมลิกเตอร์มันจะเล่นผม ผมผู้ชมครับตามผมมาครับอย่างนี้เอลสุมีโอกาสรอดยากครับจ้วงหายบอกเลย เฮ้ยลิกเตอร์มันแค้นฉันว่ะมันจะเอาผมหันไปดูดเลือดครับหันไปดูดเลือด เฮ้ย เริ่มแรกผมคิดว่าผมจะหันไปดูเลือดแต่ว่า <laughs> เห็นมูลาดมาแล้วกูถอยดีกว่าเฮียแม่งเดี๋ยวตายเฮ้ยยังไงวะชาลอตจะตัด wave ปะเนี่ย ดูดูดูดีๆครับโดดดักมูลาด ตายเออโอ้โหไม่น่ารอดแล้วว่ะกู ตีป้อมไป ยังไงมูลาดจะหยุดฉันเหรอมันยากนะเว้ยจะหยุดฉันน่ะ หลบหลังนี่เวลามูลาดเข้ามาตีใส่เรานะครับเราสามารถใช้ท่าหนึ่งเซลฟิตเนี่ยหลบไปข้างหลังได้นะครับจะไม่โดนจะไม่ค่อยโดน damage นะครับจาก Dimension Slash นั่นเอง ยังไงวะลิกเตอร์ ไอ้เหี้ยโดดไม่โดนอีกอะ โอ้ยหงุดหงิดแล้วว่ะมาดิลิกเตอร์เพื่อนจะไปไหนมาอยู่กับฉันก่อน ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันตายสองเงี้ยให้แวนให้แวนเล่นได้นะเราเล่นบนอะจบบนได้อยู่นะเดี๋ยวผมโชว์เวลาลิกเตอร์ให้เพื่อนจบบนได้ไหมครับเอ้ยลิกเตอร์มาอยู่กับกูก่อนเฮ้ยกูไล่สุดนะกูบอกไว้ก่อนนะ กูไล่สุดนะ จะไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวบอกไล่ไล่ลิกเตอร์เอ้ยได้ได้ได้ผมว่าไล่ลิกเตอร์ได้ แล้วก็ให้เพื่อนเล่นกัน ขัดลิกเตอร์ให้เอ้ยย่ำโดนแล้วกลัวมึงตายแน่เฮียมึงไม่ต้องห่วงกลัวมึงตายแน่ขอจ้วงทีนึงน้องเออจบได้ปะวะเลนบนยังไงพี่แวนโคตรเทพ double kill ไปแล้วครับตอนนี้คุณผู้ชมครับโอ้ยแวนเก็บหมดเลย quad kill วะเนี่ย quad kill แล้วอย่างนี้ โอ้โหกำลังจะพิมพ์บอกเลยสุดยอดแวน โอ้โห victory เลยครับพี่แวนโคตรโหดนะครับคุณผู้ชม หรือว่านี่คือความลับที่เขาบอกให้ผมอัดคลิปวะ โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายคอนแปดดาวอะครับน้องๆ <laughs> แม่งไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยไม่ได้ว่ากักดาวนะไม่มีเวลาเล่น เอาแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ほらCatch you catch you catch me catch me 待ってこっちを向いて好きだと言って So nice to meet you good to see you きっと私の想いあなたのハートに飛んで飛んで飛んでゆけ。迷わない。